นิวัฒน์ บุปผามาโล พรรคเศรษฐกิจ เขต2เบอร์8เขต2เบอร์8ขออาสาพัฒนาเมืองปทุมธานี ให้เป็นเมืองอัจฉริยะ เมืองประหยัดพลังงาน และเมืองน่าอยู่ของคนทุกคน ผมมีประสบการณ์จริง ด้านเทคโนโลยี พลังงานสะอาด AI และนวัตกรรมใหม่ๆ พร้อมสร้างงาน สร้างอาชีพ ให้คนปทุมธานีได้จริง นิวัฒน์ บุปผามาโล พรรคเศรษฐกิจ เขต2เบอร์8เขต2เบอร์8นิวัฒน์ บุปผามาโล พรรคเศรษฐกิจ เขต2เบอร์8เขต2เบอร์8ขออาสาพัฒนาเมืองปทุมธานี ให้เป็นเมืองอัจฉริยะ เมืองประหยัดพลังงาน และเมืองน่าอยู่ของคนทุกคน ผมมีประสบการณ์จริง ด้านเทคโนโลยี พลังงานสะอาด AI และนวัตกรรมใหม่ๆ พร้อมสร้างงาน สร้างอาชีพ ให้คนปทุมธานีได้จริง นิวัฒน์ บุปผามาโล พรรคเศรษฐกิจ เขต2เบอร์8เขต2เบอร์8นิวัฒน์ บุปผามาโล พรรคเศรษฐกิจ เขต2เบอร์8เขต2เบอร์8ขออาสาพัฒนาเมืองปทุมธานี ให้เป็นเมืองอัจฉริยะ เมืองประหยัดพลังงาน และเมืองน่าอยู่ของคนทุกคน ผมมีประสบการณ์จริง ด้านเทคโนโลยี พลังงานสะอาด AI และนวัตกรรมใหม่ๆ พร้อมสร้างงาน สร้างอาชีพ ให้คนปทุมธานีได้จริง นิวัฒน์ บุปผามาโล พรรคเศรษฐกิจ เขต2เบอร์8เขต2เบอร์8นิวัฒน์ บุปผามาโล พรรคเศรษฐกิจ เขต2เบอร์8เขต2เบอร์8ขออาสาพัฒนาเมืองปทุมธานี ให้เป็นเมืองอัจฉริยะ เมืองประหยัดพลังงาน และเมืองน่าอยู่ของคนทุกคน ผมมีประสบการณ์จริง ด้านเทคโนโลยี พลังงานสะอาด AI และนวัตกรรมใหม่ๆ พร้อมสร้างงาน สร้างอาชีพ ให้คนปทุมธานีได้จริง นิวัฒน์ บุปผามาโล พรรคเศรษฐกิจ เขต2เบอร์8เขต2เบอร์8นิวัฒน์ บุปผามาโล พรรคเศรษฐกิจ เขต2เบอร์8เขต2เบอร์8ขออาสาพัฒนาเมืองปทุมธานี ให้เป็นเมืองอัจฉริยะ เมืองประหยัดพลังงาน และเมืองน่าอยู่ของคนทุกคน ผมมีประสบการณ์จริง ด้านเทคโนโลยี พลังงานสะอาด AI และนวัตกรรมใหม่ๆ พร้อมสร้างงาน สร้างอาชีพ ให้คนปทุมธานีได้จริง นิวัฒน์ บุปผามาโล พรรคเศรษฐกิจ เขต2เบอร์8เขต2เบอร์8